ครับก็พบกัน อีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม เค ที โอ by Academy ครับวันนี้เรามาดูเทคนิคของการตัดผมชายนะครับในสไตล์อาจารย์อ๊อดสอนตัดผม เค ที โอ Academy ครับอันดับแรกนะครับเรามีการใช้หวีรองครับคำว่าหวีรองในที่นี้ความหมายของผมก็คือการเก็บกรอบการเก็บทรงการเก็บลายเก็บแนวลักษณะของ สไตล์ผมในแนวของวัยรุ่นนะครับนะต้องยอมรับความจริงนะครับนะยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีอะไรการเปลี่ยนแปลงไปเยอะอดีตการการตัดผมก็อาจจะเป็นกรอบเป็นทรงอยู่ในตามที่กำหนดนะครับ แต่ณปัจจุบันนะครับมีการดัดแปลง คำว่าดัดแปลงในความหมายของผมอ่ะตรงนู้นสั้นหน่อยตรงนี้ยาวหน่อยตรงนี้บางหน่อยตรงนี้หนาหน่อยแล้วก็มีการขีดมีลวดลายที่มันมี <coughs> การพัฒนาออกมา ครับตรงนี้ต้องยอมรับว่าการทำงานในรูปแบบของช่างเนี่ยเราก็ต้องศึกษาต้องมีการเรียนรู้แล้วก็ต้องมีหาหลักวิชาการใหม่ๆครับอย่างเช่นนะครับนะเห็นไหมครับนะอันดับแรกผมมีการใช้หวีช้อนรองออกมานะครับก็จะมีความกลมกลืนออกมาได้กึ่งของความสวยงามนะครับจะเห็นนะครับนะผมเขาจะมีความ เขาเรียกว่าอะไร smooth นะออกมาได้ลักษณะของมีความกลมกลืนกึ่งของผมชายที่ออกมาดูแล้ว มีความเขาเรียกว่าผิวนะผิวหรือ soft หรือเป็นลักษณะของการทำงานในเวอร์ชั่นของเราเนี่ย มันมองเห็นนะครับจากการที่เราทำงานแล้วเราดีไซน์ออกมานะครับ เช่นเดียวกันนะครับจากท้ายทอยหรือกึ่งด้านหลังนะครับนะ เราจะเน้นลักษณะของการสร้างกรอบในกึ่งของความทุย ความทุยในที่นี้ความหมายของผมก็คือการเก็บลักษณะโซนของซีกหลังนะครับแล้วก็ ตีนผมนะครับแล้วก็กรอบลายแนวแล้วก็ตัวคอเคลียร์ หรือตัวด้านข้าง การที่เราเก็บอย่างนี้ครับเราต้องการให้ขอบและลักษณะลายของแนวเนี่ยเป็นกึ่งของเหมือนกับรองทรงต่ำนะครับว่าคำว่ารองทรงต่ำในที่นี้ก็คือเราจะเน้นแค่ขอบนะครับไม่เน้นถึงการที่เราจะไล่จนสูงเกินไปแต่ถ้าจะไล่สูงเกินไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอีกอีกสไตล์หนึ่งนะครับนะจากการที่เราวางแนววางลายวางนอวางทรงที่ออกมาในกึ่งของการที่เราใช้หวีรองนะครับนะอย่างที่บอกว่าการทำงานในรูปแบบนี้ บางทีหลายๆท่านดูนะครับก็อาจจะมีการเขาเรียกว่าดัดแปลง อาจจะเอาสูงกว่านี้นิดก็ได้นะครับหรือต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับในตามลักษณะของ ของทรงนะครับนะ แต่ของผมที่ทำว่าผมทำตาม body ตามโครงสร้างแล้วก็นะครับนะในแบบเขาต้องการแบบนี้นะครับเราถึงตามเขาเรียกว่าทำตาม concept นะครับหรือตามสเปคเขานะครับคำว่า concept ในที่นี้ก็คือ concept เขาจะให้โจทย์เลยว่าเขาขอเก็บด้านข้างนะเออแล้วก็ท้ายทอยขอให้ต่ำนิดนึงให้มันมีความทุยหรือลักษณะของการเลี้ยงผมว่างั้นเนี่ยนะฮะแล้วก็ส่วนท้ายทอยแล้วก็ขอบของทรงเนี่ยให้มันมีความทุยออกมาจะได้มองเห็น shape หรือทรงออกมาถ้าเราไปปล่อยให้ยาวเสมอกันเนี่ย shape ของทรงเขาออกมาไม่สวยเห็นไหมครับนะพอหลังจากตัดออกมาแล้วนะครับทรงเขาจะออกมาได้ มีความสวยงามนะครับ เป็นกึ่งของรองทรงนะครับ อย่างที่บอกว่าเรา <coughs> เป็นการดัดดัดแปลงแล้วก็ apply การทำงานของเวอร์ชันเรา หรือนะครับหรือ เค ที โอ เราที่เราเอาเทคนิคของการประยุกต์นะครับผสมผสานกันจากการตัดผมหญิงผมชาย <coughs> มารวมอยู่ในเวอร์ชั่นเดียวกัน คำเวอร์ชั่นเดียวกันในที่นี้ความหมายของผมว่ามันต้องมีเขามีลายมีอะไรแนวของเส้นผมเนี่ยให้มันมีความถึงอ่อนหวานนะครับจากจากจากทรงที่ออกมานะครับนะ ถ้าอากาศถ้าเราไถให้ขาวเลย มันก็จะกลายเป็นผมอีกสไตล์หนึ่งนะครับนะแต่เป็นแนวอินดี้หรือเป็นแนวของผมชายที่มันเป็นกึ่งคลาสสิกหรือเป็นแนวกึ่งของผมหญิงที่เรามาประยุกต์กันนะฮะเราก็จะเหลือขอบลายแนวลักษณะอย่างเงี้ยให้มันมีถึงความอินกลิ่นอายถึงความเขาเรียกว่า หวานนะครับ หรือ สวยงามนะครับ ให้มันมีขาวตัวนี้ออกมา ครับเสร็จแล้วแล้วก็มาเรามาเก็บ เก็บที่นี่ในความหมายของผมก็คือเก็บทุกสัดส่วนในที่เรามองเห็นว่าถ้ามันหนาไปไม่สวยนะครับนะครับเสร็จแล้วเรามาดูโซนของซีกด้านซ้ายนะครับ โดยการใช้หวีช้อน แต่ <coughs> อย่าลืมนะครับนะ หวีนะครับ อย่างที่ผมบอกเนี่ยเขาสามารถที่จะโค้งงอได้นะครับนะ ถ้าเราต้องการหนาเราใช้โซนซีกหนานะครับ หรือถ้าเราต้องการบางนะครับ เราใช้โซนของซีกบางนะครับ การทำงานในรูปแบบของการทำงานในสไตล์แล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะกึ่งของที่นะครับ การที่เราจะเน้นแค่เป็นบางส่วนหรือบางจุดแค่นั้นเองว่าตรงไหนหนาตรง <coughs> ตรงไหนตรงไหนบาง ความที่มันเป็นตัวตนหรือเป็น pattern เนี่ยมันไม่มีในกรอบตรงนั้นออกมาบางทีบางครั้ง บางส่วนก็ต้องการที่อย่างนี้ข้างหน้าเนี่ยเขาต้องการให้มีความหนาหรือให้ความบางให้มันมีความผิวหรือ soft ออกไปเลยนะครับนะแล้วก็เน้นเลี้ยงข้างบนไว้ นะครับ ส่วนจอนท้ายทอยก็เหมือนกันนะครับ ให้มันมีความ smooth แล้วก็ให้มีความคมกลืนกัน ส่วนนะครับถ้าเขาบอกว่าตัดขาวไปเลยเนี่ยเราไม่สามารถที่จะกันขอบได้ คันว่ากันขอบได้ก็หมายว่าว่าความคมของขอบหรือจอนหรือแม้กระทั่งซีกหน้าผากเนี่ยถ้ามันขาวจนล้วนเลยเนี่ยเราไม่สามารถจะจิกแล้วก็ตัดขอบของทรงออกมาให้ได้สวยหน้า มันควรจะต้องมีเนื้อผมให้มันอยู่ เขาเรียกอะไรนะพอประมาณนะครับ ที่มันพอจะเห็นเขาเห็นลายลักษณะเห็นของทรงออกมาให้มันมีถึงความสวยงามครับ ครับอันนี้ก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไปของการตัดผมกึ่งของผมชาย หรือเป็นสไตล์ของแนวของวัยรุ่น นะครับ ที่เราเอามา apply แล้วก็มาดัดแปลงแล้วก็เอาการทำงานในเวอร์ชั่นของเรา ให้กับหลายๆคนที่นะครับรักวิชาชีพเสริมสวย หรือนะครับอยู่ในและต่างประเทศ บางคนถ้าอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะครับ อาจจะพื้นฐานไม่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 เก่งพอหรือยังไม่เข้าใจจริงๆเนี่ย <coughs> เราสามารถจะใช้ตัว number number นี้ที่นี้ความหมายก็คือ number หรือใช้ตัวปากครอบนะครับกึ่งคล้ายๆหวีรองอย่างเงี้ยนะครับนะเราต้องการหนาก็ใช้ตัวสี่ห้าหกเลยนะครับ หนาไปเลยออกไปเลยนะครับ ออกมาได้วนรอบสวย เราต้องการบางเนี่ยบางที่สุดก็คือไซส์หนึ่ง นะครับจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วเราก็ลองวนเอานะครับนะถ้ามันเสมอกันครับเหมือนกับ skinhead แต่ถ้ามัน <coughs> เป็นรองทรงหรือเป็นรองทรงสูงหรือกึ่งแบบผมชายดูยาวหน่อยเราก็ใช้เบอร์หกเบอร์ห้าเบอร์หกแล้วก็ใช้เบอร์หนึ่งนะครับเน้นแต่แค่ขอบอยู่ประมาณตั้งหนึ่งเซนนะครับก็กลายเป็นรองทรงต่ำๆอันนี้จะดูสวยนะครับนะส่วนเสร็จแล้วนะครับเรากำลังใช้หวีรองอีกนิดนึงมาเก็บขอบตัวเชื่อมกัน ตัวหนึ่งนะครับตัวหนึ่งก็หมายว่าตัวหนึ่งก็คือหนึ่งนิ้วที่เราวางขอบไว้ในขอบของรูปทรงเนี่ยหนึ่งนิ้วเสร็จแล้วด้านบนอาจจะสามนิ้วสี่นิ้วห้านิ้วแล้วแต่นะครับความ balance มันยังไม่กลืนกันเราก็ใช้หวีใช้อย่างผมทำเนี่ยนะครับก็ค่อยลองแล้วก็ค่อยเก็บนะครับนะเพื่อสร้างความกลมกลืนให้กับลักษณะช่วงรอยต่ออันนี้เป็นเป็นการทำงานในกึ่งของเทคนิคแต่ส่วนที่มือเราเนี่ยต้องมีความแม่นพอนะครับไม่งั้นก็ต้องใช้ปลายจิกเข้าไว้นะครับโคนกระดกออกมาเพื่อให้ปลายลักษณะของโคนเนี่ยให้มันมีการรองรับกับอย่าให้กดให้แบนถ้าแบนปั๊บเนี่ยมันจะดูสั้นเลยนะครับอันนั้นจะจะจะเขาเรียกอาจจะพลาดเลยนะครับต้องต้องระมัดระวังนะครับการตัดผมชาย ถามว่ายากนะครับไม่ยากนะครับไม่ยากอย่างที่เราคิดนะครับเพียงเราเข้าใจหลักแล้วก็การทำงานเสร็จแล้วเรามาดูขอบของโซนของซีกหน้านะครับนะว่าเราจะตัดขอบแล้วก็จะเน้นขอบแล้วก็จิกเข้าไปในลักษณะกึ่งของเป็นพีระมิดหรือแหลมออกมาให้มันดูถึงความสวยงามนะครับจากการที่เรามีการใช้ clipper นะครับหรือปัตเตอร์เลียนเนี่ยแตะทรงหรือการขอบเข้าไปเนี่ยนะครับเพื่อสร้างเสน่ห์และความสวยงามนะครับเห็นไหมครับนะพอเราจิกเข้าไปนิดเดียวเนี่ยความกลมกลืนความ smooth ก็เนี่ยออกมาได้ <coughs> สวยงามมากเลยนะครับนะนี่เป็นการทำงานนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเวอร์ชั่นของเรานะครับ เค ที โอ Academy ที่เราเอามาเผยแพร่แล้วมาแชร์นะครับแล้วมาเอาการทำงานในรูปแบบของนะครับที่ผมชายเรานะครับเสร็จแล้วเราก็กลับข้างแล้วก็จิกออกมาเพื่อสร้างขอบให้มันมีความคมนะครับอันนี้อันนี้เป็นหลักการเลยนะครับอันนี้ต้องต้องยอมรับความจริงนะครับนะ การทำงานในรูปแบบของการที่เรียนรู้ในลักษณะของผมชายเนี่ย บางทีบางครั้งเนี่ยเราต้องคำนึงนะครับถึง body และโครงสร้างเขาด้วยนะครับนะครับอย่าลืมนะครับเรามีตอนที่สองนะครับอันนี้เป็นตอนที่หนึ่งนะครับผมออสสมจิตดิษฐภักดี เค ที โอ Academy ศูนย์ แปด หก เจ็ด เก้า หก สี่ แปด ห้า แปดเดี๋ยวเราพบกันอีกทีนะครับทางช่อง TikTok นะครับ <laughs> แล้วเรายังมีช่อง TikTok นะครับมี Facebook Live แล้วก็มี Everyday นะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันอีกทีนะครับตอนสองนะครับวันนี้ผมจะกล่าวคำว่าสวัสดีเดี๋ยวพบกันอีกครั้งนะครับ ครับก็มาเข้าหมวดตอนที่สองเลยนะครับหลังจากที่เรามีการเก็บและแต่งทรงในลักษณะของรองทรงหรือเป็นการไล่ลักษณะขอบของแนววัยรุ่นนะครับเพื่อนๆน้องๆหลายๆคนก็อาจจะได้ดูและก็เทคนิคของการทำงานในสไตล์แล้วนะครับอาจารย์ออสสอนตัดผม เค ที โอ by Academy ครับนะครับหลังจากที่เรามีการ dry หรือการเก็บหรือการเป่าหรือการเซตหรือการจัดทรงในรูปแบบของการทำลักษณะแนวของผมชายออกมาเนี่ยเราก็มาใช้ตัว clipper กลับข้างกลับข้างในที่นี้ความหมายของผมก็คือการเจาะหรือแกะหรือการขอบออกมาให้มันมีความ smooth ให้มีความสวยงามครับสังเกตได้ง่ายนะครับนะการตัดผมในแนวของเวอร์ชั่นอย่างนี้นะครับเขาจะเน้นลักษณะของการไล่ กรอบไล่ทรงหรือไล่ลายได้แนวในลักษณะของมุมและการการทำงานในเวอร์ชั่นของการที่เราสามารถที่จะดีไซน์และออกแบบในกึ่งของการตัดในแนวของวัยรุ่นนะครับนะฮะปัจจุบันอย่างที่เกริ่นตลอดเวลาว่าการพัฒนาหรือการออกแบบการดีไซน์เนี่ยมันเป็นการในแนวของการที่ artist หรือการสร้างสรรค์ออกมา อาจจะมีส่วนโค้งส่วนเว้าหรือการลักษณะของการแกะลายกรีดลายเส้นอะไรก็เป็นการที่ออกแบบในลักษณะกึ่งของศิลป์นะครับนะอันนี้เป็นเป็นสไตล์ของผมชายนะครับผมชายตอนนี้เริ่มจะมีกลิ่นไอของความเขาเรียกว่าหอมหวานหรือสวยงามออกมาจากเป็นศิลปะหรือเป็นการที่บางคนอาจจะมีความรู้เรื่องของการที่เขาเรียกว่า เหมือนกับนักเรียนพ่อช่างนะว่างั้นนะครับนะมีการวาดลายกระหนกมีการทำอะไรต่างๆที่การเหมือนกับกึ่งแกะสลักแล้วแกะครับจะออกมาลักษณะของในรูปแบบของศีรษะคนเลยบางทีสามารถจะแกะด้านหลังหรือด้านข้างออกมาเป็นหน้านะครับอาจเป็นหน้าผู้ใดก็ได้นะครับโอ้เหมือนเหมือนครับสวยสวยมากเลยนะครับก็เราขอชื่นชมนะครับว่าการพัฒนาของการทำผมชายหรือการตัดผมชายในกลุ่มของในแนวของศิลปินสมัยใหม่เนี่ยมันมีการพัฒนาไปไกลนะครับนะให้เราได้เห็นว่าโลกนะครับยุคนะครับสมัยอดีตการและณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นการที่เรามีการเปลี่ยนแปลงหรือหมุนได้เร็วให้เราได้เห็นว่าความเจริญหรือความลักษณะของแนวของศิลปินเนี่ยมันมันพัฒนาไปไปได้ลึกหรือไปได้ไกลมากครับเพื่อนๆน้องๆหลายๆคนนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมและยังติดตามตอนที่สองอยู่นะครับผมออสสมจิตนะครับดิษภักดีหรือเจ้าของสถาบัน เค ที โอ Academy นะครับที่เอาความรู้นะครับเอาเทคนิคเอาการทำงานเอา หลายๆอย่างในการเรียนรู้ของลักษณะกึ่งของผมชายให้เพื่อนแล้วก็ให้น้องแล้วก็ให้ช่างเสริมสวยหลายๆคนตลอดจนนะครับอาจจะเป็นช่างผมชายหรือไม่ใช่เป็นช่างผมชายนะครับอาจจะเป็นช่างผมหญิงหรือนะครับหรืออยู่ในต่างประเทศนะครับท่านก็สามารถจะศึกษาแล้วก็เรียนรู้ได้นะครับก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับตลอดจนที่นะครับน้องใหม่แล้วก็แฟนคลับทุกท่านนะครับที่ให้เป็นกำลังใจแล้วก็เอาความรู้นะครับของเราเนี่ยไปไปศึกษาบ้างแล้วก็ไปพัฒนาบ้างตรงนี้ขอขอขอบคุณแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ขอเป็นกำลังใจครับครับอย่าลืมนะครับนะการทำงานใน เขาเรียกว่าเวอร์ชั่นดีกว่านะครับในรูปแบบต่างๆเนี่ยเราต้องมีเวลาศึกษาแล้วก็พัฒนาดูนะครับอาจจะดูตาม magazine หรือตามแคปตามจออะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่ง YouTube อะไรทุกอย่างนะครับเขาก็มีตรงนี้อยู่ลองศึกษาดูนะครับลองพัฒนาอยู่ใหม่ๆนะครับอาจจะซื้อตัว clipper มาทั้งหนึ่งตัวนะครับที่มี number ถึงหนึ่งถึงหกแล้วลองลองดูนะครับไล่ตั้งแต่ fade นะครับตั้งแต่ขาวเลยนวลเกินไล่ไปเรื่อยๆนะครับเพราะเขามีอยู่ห้าเบอร์นะครับหกเบอร์นะครับ number เราสามารถที่จะไล่กรอบได้ทรงได้ตรงนี้ออกมาครับเป็นการทำงานที่เราก็เรียกว่าอะไรนะความสวยงามที่มันเป็นการที่เราเรียนรู้ได้นะครับจากจากหรือหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าจะเอา ประกอบอาชีพเลย อันนี้ท่านก็ต้องหาสถาบันหรือศูนย์ฝึกวิชาชีพแม้ตลอดจนที่เขาเป็น academy ที่เขามีการสอนนะครับนะลองลองเข้าไปศึกษาดูเข้าไปเรียนรู้ดูนะครับว่าการปุดการตัดผมชายในรูปแบบใหม่ๆเนี่ยเขาตัดกันแบบไรอย่างเงี้ยครับนะฮะการฝึกฝนหรือการเรียนรู้ในชั่วโมงบินเนี่ยเขาบินลักษณะอย่างไรนะครับ ดีลองดูนะครับพอเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะมี เขาเรียกอะไรนะมีหน่วยแม้กระทั่งไปตัดที่ตามองค์กรหรือตามชุมชนต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีไปพากันไปไปไปฝึกฝนนะครับไปไปตัดการตาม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 สถานที่ต่างๆนะครับตอนนี้โอกาสมีเยอะมากนะครับต้องยอมรับความจริงนะครับ คำว่าโอกาสมีเยอะมากกว่าหลายๆที่ที่เขาเป็นสถาบันหรือที่เขาสอนอยู่เนี่ยเขาก็พาออกหน่วยนะครับตัดตามชุมชนตามตลาดมั่งไปรถเมล์มั่งห้างร้านสรรพสินค้าอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่พื้นที่ที่เขาอยู่นะครับแล้วเขาก็สามารถที่จะดิวกันได้ครับเสร็จแล้วผมมาใช้กรรไกรก็ค่อยดิวหรือก็ค่อยไล่ หรือค่อยๆเก็บนะครับของทรงของส่วนบนอย่างที่บอกว่า ผมเขาเนี่ยมันเป็นถึงจะสั้นจริงแต่มันเป็นความหนาหนาในที่นี้หมายความว่าเราไม่สามารถปัดหรือเสยได้นะครับผมต้องดิวให้มันมีความบอบบางคำว่าบอบบางในที่นี้ก็คือการไล่ลักษณะของทรงที่มันมีความผิวหรือให้มันเนื้อผมให้มันมีความซอฟต์ออกมาโดยการใช้ปลายหรือใช้กรรไกรก็ค่อยดิวหรือค่อยๆเจาะหรือค่อยๆไล่ทรงอันนี้ก็คือเป็นการทำงานนะครับเป็นรูปแบบของ เค ที โอ Academy ที่ที่ผมได้มากล่าวแล้วก็มาเล่าให้กับเพื่อนๆกันหลายๆคนฟังครับนะครับพอหลังจากที่เราจบงานเสร็จแล้วนะที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆเนี่ยเราก็ต้องใช้ใบมีดคำว่าใบมีดตรงนี้นะครับอาจจะการขอบมันมีความคมออกมาให้บิดเป็นเหลี่ยมเป็นมุมเป็นแหลมเป็นอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ที่ทรงที่เขาจินตนาการหรือเขาบอกกล่าวเราเห็นไหมครับทรงออกมาได้คมออกมาได้สวยมากเลยนะครับครับก็เป็นการทำงานในกึ่งของ เค ที โอ Academy ที่เราใช้แนวของ Automatic Cut หรือเป็นสถาบันที่แห่งแรกที่เรามีการ apply เอารูปแบบต่างๆมานำเสนอนะครับแล้วก็เอามา มาแชร์หรือมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆหลายๆคนที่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 ชอบนะครับในสายวิชาชีพก็จะได้มีโอกาสศึกษาแล้วก็เรียนรู้กันนะครับในสโลแกนเราบอกตลอดเวลาก็คือช่างผมเราไม่ทิ้งกันนะครับเรามีอะไรดีๆเราก็จะนำเสนอนี้ก็มาเพื่อนๆกันครับวันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะครับก็ที่นะครับน่าจะเป็นที่ไบเทคบางนานะครับมาจะมีงานแข่งผม หรือแข่งเกล้าผมแต่งหน้านะครับในงานของ Hair Beauty ที่เขานำเสนอจากเกาหลีนะครับเอามารวม ประยุกต์กันนะครับเอาประยุกต์กันมารวมกันนะครับว่าจากสถาบันของเขาเลยที่มีชื่อแห่งหนึ่งของเกาหลีนะครับก็แล้วก็พี่ธินกรหรือพี่เป้งหรือ Hair Beauty เนี่ยก็มาดิวหรือมาจับมือกันเป็น partner หุ้นส่วนกันในการจัดงานครั้งนี้เป็นงานจัดงานที่ยิ่งใหญ่นะครับวันที่สิบหกเนี่ยจะมีงานแข่งในลักษณะกึ่งของแต่งหน้าเป็น international หรือเป็นนานาชาตินะครับนะหลายๆคนที่ที่รับฟังและดูอยู่นะครับก็ไม่แน่นะครับถ้าผมมีบูธหรือมีอะไรในสิ่งที่ผมทำงานตรงนั้นนะผมก็จะเอาไปเทคนิคของการเกล้าผมในเวอร์ชั่นของการเกล้าผมในกึ่งของสมัยใหม่นะครับหรือจะอาจเป็นประยุกต์ในการ เจ้าสาวนะครับถ้ามีไปทันก็ลองไปดูนะครับไปดูไปชมแล้วก็ไปสอบถามผมนะครับว่าก้าวยังไงนะครับนะผมกล้าคุยได้นะครับจะต้องมีความสวยงามนะครับแล้วก็มีความแปลกให้กับเพื่อนๆน้องๆแล้วก็คนที่เข้ามา ที่บูธนะครับหรือเจอผมที่ในงานนะครับก็เข้ามาดูแต่ต้องได้เวลาที่ผมทำงานนะครับแต่เวลาที่ผมทำงานเนี่ยมันอาจจะแพนตรงนั้นออกไปแต่ถ้ามันจบงานไปแล้วแล้วเราจะมาลื้อเขาทำใหม่เนี่ยมันไม่ได้ตรงนี้ต้องยอมรับฟังแต่ถ้าตอนที่ผมทำงานเนี่ยสามารถจะดูและสอบถามได้แล้วก็เรียนรู้ตรงนั้นได้นะครับไม่เสียตังค์นะครับนะผมสอนให้ฟรีสี่ทรงเลยนะครับมาดูกันว่าการทำงานในรูปลักษณ์ของแบบ international หรือเป็นนานาชาติเนี่ยการทำงานในในกึ่งของแฟชั่นตรงนี้เราทำลักษณะอย่างไรนะครับไปลองไปดูแล้วก็ไปชมกันนะครับว่าการแข่งแล้วก็การเรียนรู้ในลักษณะของเขาเรียกว่าอย่างเกาหลีแล้วก็ไทยที่มีอาจจะมีหลายประเทศนะครับที่เข้ามานะครับก็ลองลองไปศึกษาแล้วก็ลองไปเรียนรู้กันหรือใครที่ชอบงานแข่งนะอาจจะอาจจะไม่ได้แล้วนะครับก็ปิดสมัครกันแล้ววันที่ยี่สิบห้านะครับก็ก็เขาได้แค่แต่ชมนะครับแล้วก็สำคัญนะครับภายในสามวันเนี่ยมีสินค้าขายนะครับอาจจะเป็นทั้งในและต่างประเทศเราก็ไปไปศึกษาแล้วก็ไปซื้อตรงนั้นได้นะครับแต่ที่เด็ดดวงเงินที่บอกว่านะครับใครที่ที่รักรักผมแล้วก็ชอบผมเนี่ยนะครับอยากจะไปดูก้าวผมอยากจะไปดูลักษณะของการทำผมหรืออยากจะไปศึกษานะครับจากสีทรงที่ผมมีการแพนออกไปหรือสาธิตหรือโชว์ตรงนั้นนะนะครับหรือไปบอกกล่าวกันก็ไปเรียนรู้ได้นะครับฟรีนะครับตรงนั้นตรงนั้นที่บูธของเราเราไม่เก็บค่าใช้จ่ายแต่เพียงเพียงที่เราเสนอแนะกันนะครับครับก็เป็นว่างครับงานวันนี้นะครับหรือการซอยลักษณะผมชายก็ได้จบแล้วนะครับผมออสสมจิตดิษภักดีหรือ เค ที โอ Academy ครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เก้า หก สี่ แปด ห้า แปด แล้วพบกันทาง TikTok นะครับทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Live Everyday ครับเราพบกันเจอกันอีกนะครับในสไตล์ เค ที โอ by Academy Academy ครับสวัสดีครับทุกๆท่านครับสวัสดีครับ